ข้อที่สามนะคะสุพัฒน์ขับรถด้วยความเร็วเฉลี่ยชั่วโมงละ เท่านี้นะคะแต่ถ้าขับรถไปเป็นเวลาสองชั่วโมงกว่าๆเนี่ยจะได้ระยะทางเท่าไหร่อันนี้ทำวิธีไหนคะบวกลบคูณหาร
คูณค่ะ
อ่าคูณนะคะเพราะว่า ถ้าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะคะได้แปดสิบสองกิโลกว่าแล้วถ้าสองชั่วโมงกว่ามันก็ต้องได้ระยะทางเพิ่มมากขึ้นถูกไหมคะ มันก็จะต้องเอามาคูณกันนะคะก็จะได้แปดสิบสองเศษหนึ่งส่วนสองคูณ สองเศษสามส่วนห้านะคะจะคูณกันจะหารกันได้ก็ต้องทำให้เป็นเศษเกินก่อนนะแปดสิบสองคูณสองบวกหนึ่งได้เท่าไหร่คะ
ร้อยหก สิบห้า
ได้ร้อย หกสิบห้านะคะคูณกับห้าคูณสองบวกสามได้เท่าไหร่คะ
สิบสามค่ะ
ได้สิบสามส่วนสิบได้ได้สิบสามส่วนห้านะคะมีอะไรตัดได้ไหมคะ
กับร้อยหกสิบห้าค่ะ
อ่าหกร้อยหกสิบห้ากับห้านะคะตัดได้เอาห้ามาตัดได้หนึ่งห้าตัดห้าคูณอะไรได้ร้อยหกสิบห้าค่ะ
สามสิบ สาม
สามสิบสามนะคะโอเคทีนี้ครูก็ คูณได้เลยนะคะเอาเศษคูณเศษเอาส่วนคูณส่วนได้เลยตัวส่วนเป็นสองแหละนะคะสามสิบสามคูณสิบสามได้เท่าไหร่คะ
สี่ร้อยยี่สิบเก้าค่ะ
ได้สี่ร้อยยี่สิบ เก้านะคะมันเป็นเศษเกินอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้เป็นจำนวนคละนะคะเพื่อที่จะตอบเป็นคำตอบสุดท้ายอ่ะทำเป็นจำนวนคละได้ว่าอย่างไรคะ
ได้สองร้อยสิบสี่เศษห้าส่วนสองค่ะ
เศษห้าเลยเหรอ
เศษหนึ่งค่ะ
เศษหนึ่งค่ะ
อ่า เศษหนึ่งส่วนสองนะคะได้สองร้อยสิบสี่เศษหนึ่งส่วนสองนะคะกิโลเมตรอ่ะแล้วก็ตอบว่าจะได้ระยะทางนะคะสองร้อยสิบสี่ เศษหนึ่งส่วนสองกิโลเมตรนะคะ โอเคเอาขีดเส้นใต้ด้วย จิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บ ต่อไปข้อที่สี่นะคะข้อที่สี่ขีดเส้นใต้ จิ๊บจิ๊บ ข้อที่สี่บอกว่าถ้า รถสิบล้อนะคะแล่นได้ระยะทางสองร้อยสี่สิบสองกิโลเมตรกว่าๆในเวลาสามชั่วโมงกว่าๆแล้วถ้าหนึ่งชั่วโมงล่ะเฉลี่ยชั่วโมงละเท่าไหร่ เขาวิ่งไปสามชั่วโมงกว่าเขาได้เท่านี้แต่เฉลี่ยแล้วแต่ละชั่วโมงชั่วโมงเนี่ยนะคะเขาวิ่ง ได้ระยะทางเท่าไหร่ทำยังไงคะ
หารค่ะ
อ่าหารนะคะ เอาอะไรตั้งเอาอะไรหารคะ
เอาระยะทางตั้งหารด้วยชั่วโมงค่ะ
อ่าเอาระยะทางนะคะตั้งนะคะหารด้วยจำนวนชั่วโมงนะ เราก็จะได้รู้ว่าอ๋อแต่ละชั่วโมงเนี่ยนะคะเขาวิ่งได้เป็นระยะทางเท่าไหร่นะคะแต่ในความเป็นจริงถามว่ามันจะวิ่งได้ชั่วโมงละเท่านี้จริงไหมมันก็อาจจะ ไม่ได้หรอกเพราะว่าอาจจะมีลดความเร็วบ้างนะคะหรือว่าเร่งความเร็วบ้างนะคะก็ว่าไปอันนี้แต่เขาเฉลี่ยเฉลี่ยมาให้นะคะว่าในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะคะขับได้เท่าไหร่นะ จะหารได้ก็ต้องทำจำนวนคละเป็นเศษเกินก่อนนะคะโดยการเอาสี่คูณสองร้อยสี่สิบสองแล้วก็บวกด้วยหนึ่งค่ะได้เท่าไหร่คะ
เก้าร้อยหกสิบเก้า
ได้เก้าร้อยหกสิบ
ค่ะ
เก้านะคะส่วนด้วยสี่ นะคะหารด้วยสามคูณสามเอ้ยห้าคูณสามบวกสองค่ะได้เท่าไหร่คะ
สิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ดส่วนห้านะคะโอเคถ้าจะหารกันก็ต้องเปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะแล้วก็กลับเศษเป็นส่วน โอเคมีอะไรตัดได้ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
มีนะ มีนะ
สิบเจ็ดกับเก้าร้อยหกสิบเก้าค่ะ
อ่าสิบเจ็ดกับเก้าร้อยหกสิบเก้านะคะสิบเจ็ดหนึ่งเป็นสิบเจ็ดสิบเจ็ดคูณอะไรได้เก้าร้อยหกสิบเก้า
ห้าสิบเจ็ดค่ะ
อ่าสิบเจ็ดคูณห้าสิบเจ็ดนะคะได้เก้าร้อยหกสิบเก้านะคะโอเคหมดแล้วนะคะไม่มีอะไรหารได้แล้วทีนี้ครูก็คูณเลยนะคะทำการคูณได้เลยห้าสิบเจ็ดคูณห้าได้เท่าไหร่คะ
สองร้อยแปดสิบห้าค่ะ
ได้สองร้อยแปดสิบห้านะคะตัวส่วนก็เป็นสี่คูณหนึ่งเป็นสี่นะคะซึ่งมันเป็นเศษเกินเราต้องทำให้เป็นจำนวนคละซึ่ง ตอบว่า
เจ็ดสิบเอ็ดเศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะ
จะได้เจ็ดสิบเอ็ดค่ะเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะกิโลเมตรนะคะก็คือเฉลี่ยนะคะเฉลี่ย แต่ละชั่วโมงเนี่ยนะคะเฉลี่ยหนึ่งชั่วโมงอ่ะเฉลี่ยหนึ่ง ชั่วโมงนะคะ รถยนต์ อ่ะรถยนต์อะไรล่ะอันแรกบอกรถสิบล้ออันนี้บอกรถยนต์ อ่ะรถนะคะเอารถแล้วกัน ครูน่าจะลืมเปลี่ยนโจทย์ รถนะคะ จะ แล่น ได้ ระยะทาง เจ็ดสิบเอ็ดเศษหนึ่งส่วนสี่กิโลเมตรนะคะ เสร็จแล้วมีข้อ